ก่อนจะรับชมคลิปและสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ช่องกิมตลาดพลู Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับตะกรุดมหารูดกันนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับอาจจะเป็นคลิปที่ จัดทำซ้ำแล้วนะครับเนื่องจากผมเคยทำไปแล้วใน อี พี ที่เจ็ดสิบเก้านะครับ นำตะกรุดมหารูด สองลักษณะให้เพื่อนได้รับชมกันไม่ว่าจะเป็น ทั้งแช่น้ำมนต์แล้วก็ไม่แช่น้ำมนต์นะครับแล้วก็เป็นตะกรุดที่อยู่ในหนังสือ ของคุณแหลมกิ่งแก้วด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าในสากลนิยมเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าองค์ดาราหรือองค์ครูนั่นเองนะครับ แปลกตาสักหน่อยหนึ่งก็จะพาให้เพื่อนๆได้รับชมตะกรุดมหารูดนะครับอาจจะไม่ใช่องค์ครูแต่เป็นองค์ที่ พบเจอได้ค่อนข้างบ่อย โดยทั่วไปเลยเนื่องจาก ตะกรุดมหารูดเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนแจ้งแล้วครับจัดสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับแล้วก็ประวัติการจัดสร้างเนี่ยย้อนกลับไปดูใน อี พี ที่เจ็ดสิบเก้าได้เรียกได้ว่าอภินิหารซับซ้อน เหนือธรรมชาติมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น คำบอกเล่าจากคุณคงศักดิ์เอยหรือคุณจัวตลาดพลูนะครับคุณบรรจงจงปัญญางามหรือคุณจัวตลาดพลูเนี่ยได้บอกไว้ว่า ได้ล้วงเข้าไป เอาตะกรุดเนี่ยในบาตรน้ำมนต์ของหลวงปู่เนี่ยตะกรุดละลายเป็นก้อนเลยแล้วหลวงปู่ก็พูดอมตะวาจาของท่านเองเลยว่าท่านตั้งใจมากเกินไปนะครับตอนที่ท่านนั่งปกธาตุไฟมากไปหน่อยทำให้ ตะกั่วเนี่ยละลายเป็นก้อนเรียกได้ว่าตั้งแต่ยุคนั้นเนี่ย ได้รับความนิยมมากมายเลยครับก็ถือว่าเป็นตะกรุดอันดับหนึ่งของหลวงปู่โต๊ะประดู่ฉิมพีแล้วก็เรียกได้ว่าในเกจิคณาจารย์ยุคสองพันห้าร้อยลงมาเนี่ย ตะกรุดของหลวงปู่โต๊ะมีความชัดเจนมากแล้วก็ราคาเล่นหาสูงมากถ้าสวยๆเนี่ยหลักหลายหลายแสน แต่ที่จะเห็นตามบ้านคนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แบบนี้เลยที่ผม เอาให้เพื่อนได้รับชมวันนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้อาจจะ อาจจะไม่ค่อยชัดมากแต่ก็เป็นตะกรุดที่ไม่ได้ผ่านการบูชาแบบ แบบ แบบใช้แบบสึกขนาดนั้นนะครับก็คือโดยทั่วไปจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเขียนลง เรียกว่ารุ่นฉลองอายุครบแปดสิบพรรษานะครับแล้วก็มีอีกด้านนึงก็เขียน ตะกรุดมหารูดร้อยแปดนะอีกด้านนึงก็เขียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับคือสภาพนี้เป็นสภาพโดยทั่วไป ที่จะพบเจอตามบ้านคนได้นะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ หยิบมาดูได้ได้เงินหลักแสนกลับบ้านเลยถ้าไม่บูดไม่เบี้ยวนะครับหรือว่า บิดงอหรือว่ากระแทกจนเสียรูปเนี่ยก็ได้รับเงินหลากหลายหลายแสนไปเลยนะครับนี่ก็จะอย่างที่เอาทำคลิปให้ดูใน อี พี ที่เจ็ดสิบเก้าอันนี้ก็มารับชมอีกครั้งหนึ่งนี่ รุ่นฉลอง อายุครบ แปดสิบ พรรษานะครับ ก็คือเป็นโค้ดตอกนะครับ ถ้าหัวท้ายเนี่ยตอกเป็นตอเต่ากระดอกดาวกระจายหรืออะไรพวกนี้คือเก๊หมดนะครับ คือที่มีอยู่ในในใน ในท้องสนามหรือว่าตามตลาดนัดอะไรพวกนี้ อย่าไปหลงเช่าซื้อนะครับ บางทีเนี่ยผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงวันหนึ่งเนี่ยตอบเกี่ยวกับเรื่องตะกรุดมหารูดเก๊เนี่ย เป็นร้อยๆข้อความนะครับ บางท่านก็อาจจะรับได้บางท่านรับไม่ได้ก็มีการต่อว่าต่อขานกันมา แต่ไม่เป็นไรผมก็ ยินดีเผยแพร่บารมีของหลวงปู่ ยินดีให้ความรู้ตรงไปตรงมาที่สุด คือถ้าท่านมีแบบนี้ ไม่ต้องถกเถียงกับผมเลย มีแบบนี้นะฮะ ตอกสามบรรทัดแบบนี้รับหลักแสนไปเลยนะครับ ไม่บูดไม่เบี้ยวนะครับ อันนี้อาจจะมีบูดเบี้ยวนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามสภาพแต่ ตะกรุดของหลวงปู่เนี่ยผมจะเป็นหนึ่งคนที่ไม่กล้าคลี่ออกมานะครับ ก็คือแบบไหนแบบนั้นนะครับ ผมกลัวอาถรรพ์เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าคนโบราณเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้คลี่ตะกรุด เพราะว่า ตอนกลึงตะกรุดเนี่ยก็จะมีการกำกับคาถาอยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นตะกรุดมหารูดเป็นตะกรุดเขาเรียกว่า ตะกรุดจักรพรรดิของหลวงปู่เนี่ยผมไม่กล้าเลยนะครับ ในยุคสองพันห้าร้อยสวยๆเนี่ยหลายๆแสนนะครับ ในในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาในในในยุคเศรษฐกิจดีๆเนี่ยเคยแตะตัวเลข ไปไกลๆเกือบเกือบล้านแล้วนะอ่าหลายๆแสนนะครับ แต่อย่างนี้ก็เป็นตะกรุดที่พบเจอได้บ่อยนะครับผมที่ผมทำคลิปให้ดูเนี่ยเนื่องจาก จะเจอพบเจอ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเก็บไม่ดีเนี่ยก็จะเป็นรอยแบบนี้เพราะว่าตะกรุดของหลวงปู่เนี่ยจะค่อนข้างนิ่ม เนี่ยถ้าวางไว้ในกล่องที่มีเหรียญ เกจิคณาจารย์อยู่เนี่ยก็จะมีรอยกระแทก ถ้าใช้มาก็จะเป็นลักษณะอีกแบบนึงขึ้นคราบเขียวบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะการกระแทก แต่แบบนี้คือแท้ดูง่ายนะครับ ไม่มีการคลี่นะ เพื่อนๆถ้ามีแบบนี้ก็รับหลักแสนกลับบ้านได้เลยนะครับเรียนแจ้งตรงนี้เลยก็คือไม่อยากให้ ของดีของหลวงปู่เนี่ย หายไปนะครับ เนื่องจากจัดสร้างในวาระแรกเนี่ยหนึ่งร้อยแปดดอกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ คุณบรรจงนะครับ หรือเฮียจูตลาดพลูเนี่ยได้บอกว่าละลายเป็นก้อนเนี่ยนับกันจริงๆเนี่ยรวมๆประมาณเจ็ดสิบกว่าดอกไม่เกินแปดสิบดอกทำให้ ในโลกใบนี้นะครับ เหลือเพียงแปดสิบดอกเท่านั้นนะครับ แล้วก็อยู่ในข่าบดีชั้นผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็อยู่ในเศรษฐีระดับประเทศของเมืองไทยเยอะมากนะครับเรียกได้ว่าเป็นตะกรุดที่แสวงหากันเลยนะครับ ตะกรุดมหารูดเนี่ยดีทุกครบทุกด้านนะฮะ ค้าขายป้องกันภัยนะครับ แล้วก็คุ้มครอง บางท่านบอกว่า ไม่ไม่เพียงแต่คุ้มครองตัวเรานะ สมมุติเราพกไปเนี่ยสามารถคุ้มครองทั้งครอบครัวเช่นอยู่ในรถคันเดียวกันเนี่ยสามารถคุ้มครองถึงในครอบครัวทั้งครอบครัวได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆนะครับมีตะกรุดมหารูดแบบนี้ยินดีรับเช่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ฟังผมอย่าเพิ่งเบื่อไว้นะครับ ก็บางทีได้วัตถุมงคลที่ หายากมาก็อยากทำคลิปซ้ำนะครับ เผื่อให้เพื่อนๆได้รับชมในหลายๆสภาพหลายๆแบบนะครับ จะได้วันนี้ผมกิมตลาดพลูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ